เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ เรามาต่อกันที่ข้อ สามสิบ แบบฝึกหัดท้ายบทกัน ข้อนี้เขาบอกว่าจากรูป แสดงรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแนบในวงกลมวงหนึ่งที่มีรัศมียาว สิบ หน่วย ให้หาพื้นที่ของส่วนที่แรเงา คือไอ้ทึบๆเนี่ยเนอะ อ่ะ อันนี้มุม ห้าสิบห้า นะ อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวเขียนให้ใหม่ ห้าสิบห้า องศา โอเคเนอะ โอเค อันนี้ก็ A B C กำหนดให้มันก่อน แล้วอันนี้ อ่ะ เราควรจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่ม.ต้น สามเหลี่ยมถ้าแนบในครึ่งวงกลม มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับผม อ่ะ แสดงว่านี้สามสิบห้าจบแล้ว อ่ะ จริงๆไม่ต้องรู้อย่างขนาดนั้นก็ได้ อันนี้มันสามเหลี่ยมด้านขนานนะเนอะ เออ ก็ชัดแล้วนะ อ่ะ พี่ก็บอกว่า ไอ เอ ซี เนี่ยมันรัศมีสิบไอ้ไม่ใช่ ไอตรงรัศมีเนี่ยมันสิบ เอ ซี ก็ต้องเป็นยี่สิบถูกปะ อ่ะ เอ ซี ต้องเป็นยี่สิบ โอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่า อ่ะ หามาสักด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็น เอ บี หรือ บี ซี ก็ได้ อ่ะ ก็เอา C แล้วกัน คือด้านนี้นะครับ อ่ะ พี่ก็บอกว่าใช้กฎไซน์แล้วกันนะ กฎไซน์ ไซน์เก้าสิบองศาส่วนยี่สิบเท่ากับไซน์สามสิบห้าองศาส่วน C หรือด้าน เอ บี ของเรา เออ ก็คือพี่เรียกด้าน C คือด้านตรงข้ามมุม C เลยเนอะ โอเคนะ ก็ได้เป็น C เท่ากับ อ่ะ เขียนว่า เอ บี ด้วยก็ได้ อ่ะ อ่ะ ยี่สิบ ไซน์สามสิบห้า ส่วนไซน์เก้าสิบคือหนึ่ง เออ จริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้ คิดออกมาได้ สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดหนึ่งห้า อืม ทีนี้พี่ก็บอกว่าอยากได้สามเหลี่ยม เอ บี ซี ใช่ไหม แต่ว่า อ่ะ อันนี้มันแอบมี D อยู่ด้วยแหละ ฟึบ อ่ะ ถ้าอยากได้พื้นที่ เอ บี ซี ดี เดี๋ยวค่อยเอาไปลบกับวงกลมเอา อ่ะ ดังนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ B คูณกับ C แล้ว sin A หรือเปล่า ถูกไหม อ่ะ นี่ไง B เอ ซี เนี่ย B เอ บี เนี่ย C เห็นไหม อ่ะ โอเค ทีนี้ B ของเราเนี่ยนะ ก็คือ ยี่สิบ C ของเราคืออะไรครับ สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็ sin A คือ sin ห้าสิบห้า นะครับ โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่คิดเลข ซึ่งก็ไม่น่าจะคิดมือได้ ต้องใช้เครื่อง เพราะฉะนั้นพี่ได้สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย ออกมามีค่าเท่ากับ เก้าสิบสามจุดเก้าเจ็ด ตารางหน่วย อ่ะ ได้เท่านี้ ทีนี้พี่ก็บอกว่า เออ ถ้ามันต้องการ A B C D อ่ะ เออ มันก็คือคูณสองป่ะ เพราะมันก็สามเหลี่ยมประกบกันลงตัวพอดีอ่ะ เพราะนี้ก็ห้าห้านี้ก็สามห้าไง พี่ก็บอกว่าโอเค งั้น พื้นที่สามเอ้ยสี่เหลี่ยม A B C D ก็คือ เก้าสิบสามจุดเก้าเจ็ด คูณสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ตารางหน่วย อ่ะ พื้นที่แรงเงาก็คือวงพื้นที่วงกลมลบพื้นที่สี่เหลี่ยมถูกไหมอ่ะ พี่ก็บอกว่า พื้นที่แรงเงา เท่ากับพื้นที่ วงกลม ลบพื้นที่ สี่เหลี่ยม A B C D เท่ากับ อ่ะ วงกลมเขาบอกรัศมีมาแล้วว่าสิบหน่วย ก็พาย r กำลังสองใช่ไหม สามจุดหนึ่งสี่ คูณสิบ ยกกำลังสอง ลบกับพื้นที่ A B C D คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ได้ สามร้อยสิบสี่ ลบ หนึ่งแปดเจ็ดจุดเก้าสี่ ก็มีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์หก ตารางหน่วย นั่นเองนะครับผม จบแล้ว ตอบแล้ว สามจุดหนึ่งสี่ นี่ก็เออพี่เอาเอาหลักง่ายๆประมาณนะ เอาแค่ สามจุดหนึ่งสี่ พอ ถ้าสมมติใช้ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งสอง ก็เออคำตอบก็ไปอีกนิดนึงนะครับผม ก็เอาประมาณประมาณแล้วกัน เอาแบบที่มือคิดได้นะครับผม จะหนึ่งสองก็อ่ะจุดหนึ่งสองโผล่เข้ามาแล้วก็เนี่ย เป็นเท่าไหร่อ่ะ จุดหนึ่งแปดก็ได้อ่ะ อ่ะเนี่ยหนึ่งแปดก็ได้อ่ะ อ่ะ อันนี้จุดหนึ่งสองก็ได้อ่ะ อ่ะ แล้วแต่นะ จะตอบให้มันละเอียดขนาดไหนก็กดเครื่องเลขได้นะพายก็ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งสอง มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าจะใช่ อ่า เดี๋ยวลองกดให้ อ่า พายใช่ไหม อ่ะ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก อ่ะ จริงๆมันหนึ่งห้าเก้าแหละ อ่ะ อ่ะ เอาไงอ่ะ หนึ่งหกไหมอ่ะ หนึ่งหกก็ได้ หนึ่งหกก็เนี่ย เมื่อกี้ก็บวกไปอีกสี่ก็เป็นยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบหกจุดสองสอง ประมาณนั้น ใช่ไหมเออ มันก็ประมาณนี้แหละ เอาที่แบบมือคิดได้ก็พอไม่ต้องซีเรียสกับมันมากก็ได้นะครับผม โอเคเนอะ โอเคนะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสองสอง ตารางหน่วยนั่นเองครับผม เรียบร้อยแล้ว สำหรับข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนอะ สิ่งที่ ต้องระวังก็ เรื่องมุมนิดหน่อย แล้วก็คิดเลขกดเครื่องเอานะครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ